เรามาทรายมูลวิทยาร่วมกันพัฒนาการศึกษาของไทย ใครร่วม
รับราชการ
ริ้วสวัยเราทุกคนภูมิใจ
รับบรรจุ เป็นราชการครูนะครับอยู่ที่อำเภอทรายมูลของเรานะครับอยู่ที่
ไทยปรีดา เป็นไทยชื่อเส้นขจรไกล
โรงเรียน ดงมะไฟพิทยาคม
เรียนดีไม่เคยมี
ก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้มีคะแนนที่สูงนะครับได้มีคะแนนดีๆเพื่อที่จะได้มีเกรด
เวลา สุภาพนักหนา เชิญมามาเล่นด้วยกัน ให้สนุก สุขกายและใจพร้อมหันแพ้ชนะไม่เคยสำคัญเล่นกีฬานั้นพัฒนาใจกาย ร่มใส แต่ไปสู่ช่อ พยอมเล่าหนอ ก็ออกดอกหอมเย็น การศึกษา แก้ปัญหาคิดเป็นทำเป็น ผลงานดีเด่นเป็นโรงเรียนพระราชทาน ปัญญา ประดุจดังอาวุธสวยงามบริสุทธิ์ควรคู่คุณธรรม ความดีจิตใจน้อมนำความชั่วไม่ถลำเราทั้งชาติไทย ทรายมูลวิทยา ต่างพากันพร้อมใจ ทรายมูลวิทยา ต่างพากันพร้อมใจ ทรายมูลวิทยา การศึกษาก้าวไกล
ในนามของตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียนทุกคน แล้วก็นักเรียนโรงเรียนทรายมูลวิทยาทุกคนรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นตัวแทนในโอกาสนี้นะครับ หลังจากที่พวกเราได้รอคอยท่านผู้อำนวยการคนใหม่มาอย่างยาวนานพอสมควรเลยทีเดียว หลังจากนี้ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีผู้นำที่ นำพาโรงเรียนของเราพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นไปนะครับ และในโอกาสนี้ขอเชิญชวนนักเรียนโรงเรียนทรายมูลวิทยาทุกคนได้ร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับท่านผู้อำนวยการคนใหม่ด้วยการปรบมือกันดังๆนะครับ
ทรายมูลวิทยา การศึกษาก้าวไกล